สวัสดีตอนเช้าจ้า หลังจากฝนตกน้ำก็มาแล้วนะจ้า ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ห้ามตึก ก็บ่ได้ตึกดอกจ้า แต่ว่ายายโฮมสิมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ แต่เช้าจ้า ก็มาชมน้ำแต่เช้านะคะ ค่ะ บรรยากาศดีดีจ้า ชีวิตบ้านๆ นะคะ น้ำกำลังมา บ่ได้ตึกเด้อจ้า บ่มีผู้ตึกจักคนนะจ้า เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นห้ามตึก ก็เลยบ่มีผู้ตึกเด้อจ้า สะดุ้งเรียงรายเลย สวัสดีจ้า มาแต่เช้าแล้วจ้า มื้อนี้ค่ะ มาชมน้ำค่ะ หลังจากฝนตกจ้ะ น้ำหลายบ่จ้านี่ค่ะ หลังจากฝนตกแฮงเมื่อคืนนะจ้านี่ น้ำมาแล้วค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะจ้า ฟ้ากำลังงาม จ้า ชมบรรยากาศบ้านๆ เฮานะคะ สะดุ้งใหญ่นะจ๊ะ บรรยากาศบริเวณจ้ะ บรรยากาศสวยๆตอนเช้านะจ๊ะ <laughs> ยายโฮมมาเบิ่งน้ำก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้า เพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงๆค่ะ ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ มาเที่ยวจ้า มาชมวิวจ้า บ้านยายโฮมจ้า ก็มีคนถามมาว่ายายโฮมคือบ่ไปนำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลาเพิ่นเด้อจ้า ยายโฮมลาช่วงนี้ยายโฮมก็บ่ค่อยสบายก็เลยลาเพิ่นจ้า พุ้นล่ะค่ะ ร่างกายเต็มที่พุ้นล่ะค่ะ จั่งสิไปอีก ก็อีกบ่โดนดอกค่ะ กำลังดีขึ้นเรื่อยๆจ้า ตอนนี้ก็ให้เจ๊กรไปลุยก่อน ให้กำลังใจเจ๊กร ให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะจ้า อุ้ย ยุงหลายๆเด้อจ้า นี่ยุง ตอนเช้าก็สิยุงหลายเด้อค่ะ ขอโทษนะค่ะ กล้องก็ส่าย เพราะยายโฮมตบยุงจ้ะ เสียงไก่ขัน <laughs> บรรยากาศสวยๆ สำหรับผู้อยู่เมืองนอกที่ว่าคิดฮอดบ้านเฮาเด้อค่ะ เบิ่งคลิปยายโฮมเด้อจ้าเด้อ ถ่ายบรรยากาศแม่น้ำตอนเช้าให้เบิ่ง ให้หายคิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเมืองก็เบิ่งคลิปยายโฮมก็ได้เด้อค่ะ สำหรับ FC อยู่กรุงเทพฯหรือว่าทางอื่นที่บ่มีห้วยมีหอง บ่มีห้วย บ่มีคลอง เว้าผิดเว้าถูก ก็เบิ่งคลิปยายโฮมนี่ล่ะจ้า สวยสวยสวย พาไปเบิ่งข้าวท่งไฮ่ท่งนาค่ะ
นะ เราเป็นคนนอกพี่ชาญ
ก็มีวิทยุเป็นเพื่อนจ้า มายามมื้อเช้าจ้า
นี่ไปแล้วกัน
ก็บอกให้ลูกชายว่าหาที่ทางอยู่ที่บ้าน
ฟังข่าวแล้วก็สิมีเตา เตาต้มน้ำชงกาแฟนะจ้า นี่จ้า
ลูกชายสู้ๆ ไปเสี่ยง
ยายโฮมดังไฟต้มกาแฟกินยามมื้อเช้าจ้า
ขอบคุณนะพี่ชาญนะ อะไรมันต้องมีเบื้องหลังเชื่อสินะ มันพี่ชาญอาจจะ
มาชมทุ่งก็สินั่งกินกาแฟจ้า
ขอบคุณนะคะ
ครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงด้วยกันนะครับผม
ก็สิอยู่กระท่อมห่างๆนี่ล่ะค่ะ กระท่อมทำใจของยายโฮมจ้า ก็มีวิทยุเป็นเพื่อน นี่จ้า บรรยากาศวิวจ้า จักรยานฮ้างยายโฮม <laughs> จักรยานประจำตัว ถนนก็นี่แหละจ้า ถนนก็เป็นลูกรังอยู่จ้า เพราะทางมานาให้มะนาว ตื่นยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เว้าผิดเว้าถูกจักหน่อย ก็จะกินกาแฟไปแก้วหนึ่ง ก็สิมือสั่นๆ <laughs> สไตล์ยายโฮมนะจ้า ค่ะ สวนครัวยายโฮมจ้า น้ำท่วมหมดแล้ว เอาให้เบิ่งตอนมันแจ้งคักแล้วจ้ะ ยายโฮมบ่ได้มาตึกสะดุ้งแล้วจ้า เพราะว่ายายโฮมออกมาชมวิวซื่อๆ สะออนฝนตกแฮงเมื่อคืนจ้า ครับ บ่มีผู้ใดตึก เพิ่นก็เอาสะดุ้งขึ้นไว้ทุกคนจ้ะ ค่ะ หน้าบ่ทันได้ล้างนะจ้า มาเที่ยว ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้า มื้อนี้ครับ เจ๊โฮมพาเที่ยวนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วิวสวยๆ บ้านยายโฮมนะคะ เจ๊โฮมเชิญเที่ยวจ้า มาเลยค่ะ ไผสิมาเบิ่งธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่จ้า ก็มีกระท่อมจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เจ๊โฮมลำเพลิน Official นะคะ โชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายโฮมด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ยายโฮมกะเทยเฒ่านะคะ บ๊ายบายจ้า ร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ้า แฟนคลับทั้งหลาย ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย